इच्छापूर्ती बाप्पा मोरया, इच्छापूर्ती बाप्पा मोरया.
इच्छापूर्ती बाप्पा मोरया, इच्छापूर्ती बाप्पा मोरया.
बाप्पा माझा माझ्या संगे, बाप्पा माझा माझ्या संगे, नाचतो डोलतो डोलतो. ए बाप्पा माझा माझ्या संगे, बाप्पा माझा माझ्या संगे,
नाचतो डोलतो डोलतो. इच्छापूर्ती बाप्पा मोरया, इच्छापूर्ती बाप्पा मोरया, इच्छापूर्ती बाप्पा मोरया, इच्छापूर्ती बाप्पा मोरया.
हे दीनदयाळा ज्ञान सागर, तुला पूजिता लाभते स्फूर्ती, लीन होऊनी हात जोडूनी.
สาธุ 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 อุกาสะวันทามิพันเต สัพ พังอะปะราทังขมัทเมพันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ สัพพังอปาราทังขมัทเมพันเต อุกาสะทะวาระตะเยนะกตังสัพพังอปาราทังขมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต ให้ทุกท่านจรดวันทาหนึ่งครั้ง วันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมัทเมพันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังหาตพังสาธุสาธุ อนุโมทามิ อิโสภควา ข้าพเจ้า ขอกราบอัญเชิญองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอกราบอัญเชิญพระธรรมเจ้า ขอกราบอัญเชิญพระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอกราบอัญเชิญองค์พระศรีสันเพชร โปรดเสด็จมาอยู่ณหว่างเกล้าเกศาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบอัญเชิญองค์พระอิศวรเจ้า ได้โปรดเสด็จมาอยู่ณบ่าขวา ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบอัญเชิญองค์พระนารายณ์เจ้า ได้โปรดเสด็จลงมาอยู่ณบ่าซ้ายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบอัญเชิญพระคงคา ได้โปรดเสด็จลงมาเป็นน้ำลายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบอัญเชิญพระพาย ได้โปรดเสด็จลงมาเป็นลมปากของข้าพเจ้า นะมะพะทะข้าพเจ้าขอกราบอัญเชิญพญานาค ได้โปรดเสด็จลงมาเป็นสร้อยสังวาลของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบอัญเชิญองค์ศรีคเนศมหากันนปติ ได้โปรดเสด็จ ลงมาเป็นดวงใจ ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะทำการใด ขอจงเป็นกรรมสิทธิ์ทุกเมื่อ ขออย่ารู้เบื่อรู้หน่าย ด้วยเดชเดชะคุณครูบาธิยายอันเลิศล้ำ ครูอยู่ในห้องถ้ำคูหา
निरोपाची मन दाटून आले. बघता बघता बाप्पा माझे गावाला चालले. सदा राहीन तुझ्या हृदयी बाप्पा आश्वासन देतो. सदा राहीन तुझ्या हृदयी बाप्पा आश्वासन देतो. बाप्पा आश्वासन देतो. बाप्पा माझा माझ्या संगे, बाप्पा माझा माझ्या संगे.
ตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับในการรำบวงสรวงในวันนี้นะครับ โดยมีประธานในพิธีนะครับคือคุณคทาวุฒิและเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับ มีจิตเมตตานะครับ แล้วก็อยากจะให้ ผู้ที่ศรัทธาองค์พระพิฆเนศได้เข้ามากราบสักการะ เราจะทำการรวมความศรัทธาตั้งจิตอธิษฐาน ขอความสำเร็จ ขอความร่ำรวยต่อพระองค์นะครับ ให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ด้วยบุญบารมีแห่งองค์พระพิฆเนศมหากันนปติ ผู้ที่มี ความยิ่งใหญ่ ผู้ที่เป็นเทพแห่งความสำเร็จ ผู้ที่เป็นเทพในการขจัดอุปสรรคทั้งมวล บัดนี้ข้าพเจ้า กล่าวชื่อนามสกุลตัวเองนะครับ ได้ทำการบวงสรวงสักการะองค์มหาเทพ ณ ศาลพระพิฆเนศประทับเอราวัณสี่แยกไฟฉายณแห่งนี้ด้วยฤกษ์งามยามดีในวันที่ 1 เมษายน แรม 4 ค่ำเป็นวันสังกัสตีคเนศจตุรถีเป็นวันแห่งองค์พระพิฆเนศที่พระองค์ได้ประทับมาณสถานที่แห่งนี้นานถึง 39 ปี และได้ประทานพรมากมายแด่ผู้ศรัทธา วันนี้ข้าพเจ้ากล่าวชื่อนามสกุลตัวเองนะครับ ขอความสำเร็จ ขอความร่ำรวย ขอความสำเร็จทุกๆประการ
ขอความสำเร็จทุกๆประการ
ให้เกิดแก่ข้าพเจ้า
ให้เกิดแก่ข้าพเจ้า
และสิ่งใด
และสิ่งใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ตั้งจิตอธิษฐาน
ได้ตั้งจิตอธิษฐาน
ได้น้อมจิตอธิษฐาน
ได้น้อมจิตอธิษฐาน
ขอให้เป็นไปตาม
ขอให้เป็นไปตาม
ดังแรงอธิษฐานเถิด
ดังแรงอธิษฐานเถิด
สาธุ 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 ปีพาทย์ถวายเพลง มหาฤกษ์มหาชัยครับ ทุกท่านในวันนี้นะครับขอให้มีความสำเร็จรวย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 
तल्लीन होऊन गातो मी गुणगान. इच्छापूर्ती गणपती बाप्पा.
โอสิงเนยนะมะ โอ ปรัตรังกราเนวิ ชิริยาวเทวา วัตรัมปัจฉิมาสพริยจตราห ศรีไรรังเกสุสตุวังสสนุภิวเชวเทวหิตัง ยดายุ โอ สสวินาอินโทรวิรัชวา สสวินปูจาวิชวเวดา สสวินัสสาดักโชอานิสตาเนมิหิสสวิโนบรุหสปาติดราธาตุ โอ ชาติชาติชาติ หริโอ นมัสเต กนวัตเยตุเมวปรัตตักชัมตตุมสีตุเมวเกวลัมกรตาสีตุเมวเกวลัมธรตาสีตุเมวเกวลัมมรตาสีตุเมมสรวันกรวิดัมบรมหาสีโอมสักชาดามาสินิตรัมปิตรัมวชมิสัตรัมวชมิอาวตมามอาวกตรารัมอวโชตรารัมอวดาตรารัมอวทาตรารัมอวานุจานมวชิชัมอปัชชาตาเตอวาปุรสาเตอวุธราตาเตอวดักชินาตาเตอวโจทวาตาเตอวาธราตาเตสรวตุมามบาหิบาหิสมันตาเตตมวานมยสมชินมยหะตุมานันดมยสตรัมบรหมมยหะตองสักขิตานันดาวิทโยสิตมรักตักชัมบรหาสิตมกนานมโยวิญญาณมโยสิสรวันจกิรินัมตักโตจายติสรวันจกิรินัมตักตัสติสติสรวันจกิรินัมตวยเลเมชติสรวันจกิรินัมตวยปรติติตวาภูมิลาภนโลนิโลนะมหา
โอมสิคเนสายานะมหา
เอาลำโพงตัวนี้มาไว้ตรงนี้ เอามาตรงนี้เลย
โอมสิคเนสายานะมหา
วัก
วักตุน นมหากายะสุยโกติสมประภา เนรวิกนัมกุรุเมเดวะ สรวกาเยสุ สารวดา โอม โอมกังกนาปตเยนะโมนะมหาสิสิทธิวินายกนะโมนะมหา อัสสวินายกนะโมนะมหา กนปฏิปัมปโมรยา มังคณมูติโมรยา
กุมกังกนปตเยนะโม
นะมหาสิสิทธิวินายกนะโมนะมหา อัสวินายกนะโมนะมหะกนปฏิปัปปะโมรยา มังคลมูติโมรยาโอมกังกนปตเยนะโมนะมหะวิสิทธิวินายกนะโมนะมหะ อัสวินายกนะโมนะมหะกนปฏิปัปปะโมรยา มังคลมูติโมรยา
กรุณากัรุณาวสารังสัสารสาราดรุจเกอทหารัง สดาวสันทา รุตยารวินเดภาวังภวามิสหิตังนามามิสุขการตาดุขหรตาวาตาวิกนาทีดุรเวดุรเวเบมกุมภาจายาติสัวันกินตุนดานาอุติเชดุดาติจันเตรเจไกมามมุกตาภาลันเดเจเดวเจเดวเจ
มังคลมูรติโหเสมังคลมูรติ กาชนะมาเตมานาคามานาภูติเจเดวเจเด
รัตนากจิตาภารากุสเกาเดตุมราจันดานาเจโยเตตุมตุมเกชาราหิเรจริธามุกุทาโชบาโทบาราตุลสุนเตโนปุเรชรเนกาเกยา
เจเดวเจเดวเจมังคลมูรติโหเชมังคลมูรติดารชนะมาเตมานาคามานาภูติเจเดวเจเด
इच्छापूर्ती गणपती बाप्पा, इच्छापूर्ती गणपती बाप्पा, नाद दुम दुमतो बाप्पा माझा माझ्या संगे, बाप्पा माझा माझ्या संगे, नाचतो डोलतो डोलतो. हे बाप्पा माझा माझ्या संगे.
ฮาเรรามฮาเรรามรามรามฮเรฮเรฮาเรกฤษณะฮาเรกฤษณะกฤษณะกฤษณะเรเรฮเรราม
ฮาเรรามรามรามฮเรฮเรฮาเรกฤษณะ
ฮาเรกฤษณะกฤษณะ
กฤษณะฮเรฮเรฮาเรรามฮาเรรามรามรามฮเรฮเรฮาเรกฤษณะฮาเรกฤษณะกฤษณะกฤษณะฮเรฮเรฮาเรรามฮาเรรามรามรามฮเรฮเรฮา Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Mangalmurti Ganpati Bappa.
बघता बघता बाप्पा माझे गावाला चालले. सदा राहीन तुझ्या हृदयी बाप्पा आश्वासन देतो. सदा राहीन तुझ्या हृदयी बाप्पा आश्वासन देतो. बाप्पा आश्वासन देतो. बाप्पा माझा माझ्या संगे, बाप्पा माझा माझ्या संगे, नाचतो डोलतो डोलतो डोलतो. मोरया इच्छा पूर्ती मोरया बाप्पा मोरया.